เอาละนักเรียน ในภายคาบหน้าครูให้พวกเธอหาว่าวันวิสาขบูชาคือวันอะไร และเกิดขึ้นได้อย่างไร ในภายคาบหน้าครูให้พวกเธอตอบคำถามเข้าใจไหมครับ
ครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ถ่ายอีกแล้ว ไอ้ครูหน้าส้นเท้าสุนัข
ดักฟันคอแม่งเลยไหม
เดี๋ยววันหลังจะดักกระทืบแม่ง สวัสดีครับแม่สวัสดีครับพ่อ
พบวันนี้มีการบ้านหรือเปล่าลูก
มีครับแม่ ครูเขาให้หาเรื่องวันวิสาขบูชา ห้ามหาในอินเทอร์เน็ตด้วยนะแต่มันไม่รู้เลยว่าจะหาไงดีเนี่ย
พ่อไม่รู้เลย พ่อลืมไปหมดแล้ว
แล้วแม่ล่ะครับ รู้หรือเปล่า
เออแม่ไม่รู้อ่ะแม่ก็ลืมไปแล้วเหมือนกันพรุ่งนี้วันหยุดแม่จะไปไหว้พระไปด้วยกันไหมล่ะ จะได้ไปถามมรรคทายกว่าวันวิสาขะคืออะไร
ก็ดีนะครับ พรุ่งนี้หยุดด้วย เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อน ลุงครับ ลุงพอจะรู้ไหมว่าวันวิสาขบูชาคือวันอะไร
วันวิสาขบูชาคือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าเกิดสามเหตุการณ์สำคัญในพระพุทธศาสนา หนึ่ง ประสูติ สอง ตรัสรู้ และสาม ปรินิพพาน
เฮ้ย กูรู้ละวันวิสาขบูชาคือวันอะไรอะ
เฮ้ยมันคือวันอะไรวันอะไรวะ ตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่พี่น้องตายายไม่เคยบอกเลยวะ
มึงนี่ไม่รู้จริงๆ มันคือวันที่เกิดสามเหตุการณ์สำคัญก็คือ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเว้ย
เข้าใจแล้ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
เอาละถ้าขนาดนี้ เรื่องวันวิสาขบูชาที่ครูให้หามาพวกเธอหามายัง
หายแล้วครับ
งั้นเธอ วันวิสาขบูชาคือวันอะไร
ไม่รู้ครับ
ครูขอหักคะแนนเธอสามคะแนนในข้อหาที่หามา แล้วเธอล่ะนายภพ
ผมหามาแล้วครับ วันวิสาขบูชาคือวันที่เกิดสามเหตุการณ์สำคัญก็คือประสูติตรัสรู้และปรินิพพานครับ
ดีเก่งมาก งั้นวันนี้ พอแค่นี้นะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
ดีนะที่ไอ้ภพมันรู้คำตอบอ่ะไม่งั้นพวกเราซวยกันหมดแน่
เออใช่ใช่ไม่งั้นพวกเราซวยแน่นอนเลย
แล้วเย็นนี้กินอะไรดี
กินผัดกะเพราหมูกรอบดีกว่า
โอเคเดี๋ยวไปกินบ้านเรานะ
โอเค
เฮ้ยมึงเก่งจังวะเพื่อนตอบได้ไงวะ
อ้าวเหี้ยกูแม่ง ตอนหยุดอ่ะคือครูเขาสั่งอ่ะกูก็ไปหาคนมาเยอะตั้งแยะกูไปถาม ไอ้มัคคทายกอะไรนั่นแหละไอ้แก่
โอ้เพื่อนใจเย็น
อื้อหือกว่าจะตอบกูได้
ทำไมวะ
กูถามตั้งนานอ่ะอธิบายมาซะยาวเลยแค่บอกว่าสามครั้งแค่บอกว่าสามวันสำคัญแค่แค่นั้นแล้วจบ
สาธยายไปเรื่อยเลยเหรอเพื่อน
จริงเพื่อน
ถ้าไม่ได้มึงนะโหกูซวยอ่ะโคตรซวยอ่ะ
กูก็เกือบจำไม่ได้เลยเพื่อนมันสาธยายมายาวดีนะกูสรุปได้
อืม ไปแล้วปะ